โอ้ยมันเซเว่นจริงๆ
มันจะจริงๆได้ยังไงเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เมื่อเช้ากูยังมาอยู่เลย
เมื่อเช้า
มาไม่หยุด หลง มาไม่หยุดก็จริงๆค่ะ
เดี๋ยวว่าแต่เซเว่นเลย โรงหนังศรีเทพอยู่ไหน
มันเป็นเวทมนต์แน่
มินนี่
ๆฮะอะไร
โรงหนังศรีเทพอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
กูว่าเราหลงทางแล้วอะ มึง เลิกทะเลาะไปเหอะไปหา หนังจะเข้าแล้วเนี่ยปวดปวดจะฟังพวก ปวดจะฟังปวดจะฟังพวกมึงเถียงกันเนี่ยโอ๊ย
ฉันเขียนเพลงนี้เมื่อฉันอายุยี่สิบแปด ความเก่งที่ฉันพอมีคือจำเรื่องแปลก แต่แปลกแค่ไหนก็ตามไม่ทันเรื่องแปลกใหม่ๆที่ฉันเจอทุกนาที มีใครสักคนบอกฉันเมื่อตอนสิบขวบ ว่าการเติบโตจะทำให้ฉันเจ็บปวด ฉันจำวันนั้นได้เป็นอย่างดีแต่ใครคนนั้นไปไหนไม่รู้ตอนนี้ หนังสือเรียนอาจสอนให้คิด แต่ไม่มีใครสอนให้ใช้ชีวิต จึงไม่รู้เลยว่าฉันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะใช้ชีวิตได้ดีและดูเหมาะสมสักที เพราะฉันกำลังหลงทาง ในเขาวงกตอันใหญ่ ที่ชื่อว่าโลกใบนี้
รู้จักกับพี่ปุ๋ยเนี่ยมา
ตั้งแต่มัธยมแล้ว แล้วเราได้ทำงาน production เล็กๆกันมา ผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน แล้วเรารู้สึกว่าในในวัยของเราอ่ะไม่มีพื้นที่เท่าไหร่สักเท่าไหร่ แต่เราดีใจกับน้องๆรุ่นนี้ค่ะ ที่มันมีพื้นที่มากมายเลย มีสปอนเซอร์ มีผู้ใหญ่ใจดี มีทุกคนที่เห็นถึงคุณค่าของเรา เห็นถึงคุณค่าของงานของเรา
เรารู้สึกว่ามันเป็นการเติมเต็มความฝันที่เราหายไปในวัยเด็กนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆอ่ะลองเก็บไอ้ความรู้สึกเหล่านี้ไว้ วันหนึ่งอ่ะเราโตไปไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรหรือต้องทำอะไรบ้าง แต่ย้อนกลับมาไอ้ความคิดสร้างสรรค์กับจินตนาการที่เรามีอ่ะอย่าให้มันหายไป
รับ energy ใหม่ๆ จากหนังทั้ง สิบสี่ เรื่อง กลับไปถามตัวเองเนาะทุกเรื่องมันก็จะมีคำถามของมัน ก็ขอให้ทำสิ่งนี้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ ทุกๆคนที่อยู่ในนี้
ทุกอย่างเป็นศิลปะได้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้รู้สึกแบบเห็นพลังดีๆ แล้วก็เห็นทรัพยากรดีๆ ที่อยู่ในนครพนม
เป็นศักยภาพที่ไม่สามารถหาได้ในห้องเรียน เออมันมันควรมีพื้นที่แบบนี้แหละ คือโรงเรียนก็ทำหน้าที่ของเขาไป แต่ว่ามันต้องมีพื้นที่แบบนี้เพิ่มขึ้น เพื่อให้พวกเราได้มามีโอกาสปล่อยพลังงานนะคะ เห็นความลึกซึ้ง คือมันเรียบง่ายนะ แต่มันลึกซึ้งมากๆ แล้วมันก็มีความหมายมากๆ หนังแต่ละเรื่องมันมีเรื่องราวของมันเอง ซึ่งมันมีความเป็นตัวของตัวเองของผู้กำกับรุ่นใหม่ ที่เรามองเห็นเลยว่า วงการภาพยนตร์ในอนาคตมันคือพื้นที่ของการทดลองเรียนรู้จริงๆนะ แล้วก็ ไม่ไม่อย่างที่ครูปุ๋ยว่านะไม่ต้องเป็นเวทีใหญ่โตอะไร มัน เห็นหมดเลยอ่ะ เห็นนักแสดง เห็นคนเขียนบท เห็นคนถ่ายทำ เห็นคนทำวงการภาพยนตร์แล้วมันน่าจะเป็นพื้นที่ที่ ที่พวกเราทุกคนได้ได้โลดแล่นเป็นตัวของตัวเองนะคะก็ขอบคุณพลังงานทุกพลังงานดีๆ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่สนับสนุน ขอบคุณทุกคนที่พาตัวเองมาที่นี่ด้วยนะคะ
ถ้าถามแบบง่ายๆเลยนกตัวไหนดูเก่งกว่ากัน ทุกคนก็ต้องตอบว่าไอ้นกที่ไปดาวอังคารเนาะ เพราะเราวัดกันผ่านศักยภาพไง แต่ถ้าครูถามว่าแล้วนกตัวไหนมีความสุขที่สุด ก็ไม่รู้เลย ก็ไม่รู้เลย ความสุขไม่รู้วัดยังไง งานนี้ก็เหมือนกันก็ไม่รู้จะวัดยังไงครูอะคาดหวังว่าไอ้เครื่องมือภาพยนตร์เนี่ยที่ครูรักเนี่ย มันจะเป็นศิลปะชนิดหนึ่งที่ทำให้เราได้สื่อสารและปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกมา
ก็ภูมิใจลูกที่แบบว่า ลูกเก่งนะคะ ถ้าลูกหายคิดถึงแม่ก็ กลับมาบ้านได้ตลอดเวลานะคะ
รู้สึกว่าหนังเติ้ลอะดีคือเติ้ลแบบอย่าแบบด้อยค่าหนังของตัวเอง เพราะว่าแกทำมาแบบดีมากๆรู้สึกว่านี่นี่เป็นผลงานแบบ masterpiece ของแกเลย
แม่เคยบอกบอกตลอดว่าเวลาทำอะไรทำให้เต็มที่ อย่าให้เสียดาย
ถึงจะบอกว่าเป็นหนังสั้นแต่ฟิล์มเหมือน สารคดีที่ อยากที่แบบว่ากลับมาดูแล้ว เป็นความทรงจำ
จึงไม่รู้เลยว่าฉันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะเริ่มเข้าใจทุกความเป็นไปในทุกวัน นี้ ไม่รู้ว่าฉันควรจะทำอย่างไรต่อใครเมื่อไหร่ให้ฉันได้อยู่อย่างถูกที่ถูกทางด้วยดี โอ้ และไม่รู้เลยว่าฉันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะใช้ชีวิตได้ดีและดูเหมาะสมเสียที เพราะฉันกำลังหลงทาง ในเขาวงกตอันใหญ่ ที่ชื่อว่าโลกใบนี้ ฉันเขียนเพลงนี้เมื่อฉันอายุยี่สิบแปด ทุกวันที่ผ่านฉันไปมีแต่เรื่องแปลก แต่แปลกแค่ไหนก็ไม่เป็นไรเด็กน้อยคนนั้นจะได้ทำความเข้าใจ ชีวิต สักที